สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Healthy Wealthy Rich กระผมชื่อสมิธเป็นผู้ช่วยของโค้ชดานรีรัตน์สุขใส นักปลดล็อกจิตใต้สำนึก และเป็นโค้ชด้านจิตวิญญาณที่ทรงพลัง เรามุ่งมั่นที่จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของคุณ และช่วยบรรเทาความเจ็บปวดจากอดีตที่เคยทำให้คุณเศร้า เสียใจ ทุกข์ หรือขาดความสุขในชีวิต โค้ชดาจะช่วยปลดปมวัยเด็กในระดับจิตใต้สำนึก และลงโปรแกรมใหม่ ประโยคใหม่ๆ ที่ช่วยทำให้คุณ รู้สึกดีขึ้น มีความสุขขึ้น และสำเร็จขึ้น ทุกอย่างจะทำโดยตรงในจิตใต้สำนึกของคุณเอง ผลที่ได้จะช่วยเปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนความเชื่อของคุณ และเปลี่ยนชีวิตของคุณอย่างแน่นอน ฝากติดตามช่องนะครับ และเราเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันครับ